ติดค้างกันมาตั้งแต่ EP 1 นะครับ ตั้งแต่พาทุกคนเดินทางจากสนามบินเข้าสู่ตัวเมืองฮ่องกงเกาะเกาลูนต่างๆนะครับ วิธีการเดินทางต่างๆ เราได้บอกเล่ากันไปแล้ว ครั้งนี้ก็จะพาทุกคนลองมาจัด one day trip แบบง่ายๆ สไตล์คนฮ่องกง เราจะขึ้นไปชม Victoria Peak แล้วก็เดินทางกลับมาฝั่งเกาลูนด้วยเรือข้ามฟากแบบสไตล์ฮ่องกงกันดูนะครับ สามารถเป็นทางเลือกที่คั่นเวลาสนุกสนุกได้ในการทำกิจกรรมบนเกาะฮ่องกงครับ เราเริ่มต้นทริปกันด้วยอาหารมื้อเช้าเพื่อเติมพลังสไตล์ฮ่องกง ก็เป็นอาหารจำพวกโจ๊ก แล้วก็มีคากิ คิดว่าเป็นการเติมคอลลาเจนกันยามเช้าในเวลาพักผ่อนแบบนี้นะครับ พออิ่มท้องเราก็เตรียมตัวเดินทางนะครับ เนื่องจากว่าเราพักทางฝั่งเกาลูน ก็จะต้องขึ้นรถ MTR จากจิมซาจุย เพื่อลอดข้ามแม่น้ำทางอ่าววิกตอเรีย ไปขึ้นทางฝั่งฮ่องกงที่สถานีเซ็นทรัล วิธีการขึ้น MTR ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรอย่างที่บอกใน EP แรกแล้ว เราก็ใช้บัตร Octopus Card นะครับสำหรับการเดินทางได้ในทุกๆที่ครับ ใช้เวลาไม่ถึง 15 นาที เราก็เดินทางถึง MTR Central Station นะครับ ทางฝั่งฮ่องกง ขึ้นมาถึงปุ๊บก็ออกตรงทางออก J2 แล้วก็เลี้ยวขวา เพื่อตรงไปที่ The Peak Tram Lower Terminus เราจะเดินผ่าน Charter Garden เราก็แวะถ่ายรูปกันก่อน เพราะว่าทางฝั่งของเกาะฮ่องกงส่วนใหญ่จะเป็นตึกที่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจต่างๆ ก็น่าจะต้องแวะถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้ระหว่างทางที่จะไปถึงสถานีขึ้น Victoria Peak ก็คือการได้ชมรถราง ซึ่งเป็นรถเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ปี 1904 ก็เป็นลักษณะรถราง2ชั้นหรือ tram ที่จุได้ 115 คนต่อคันนะครับ รถรางที่ฝั่งฮ่องกงก็จะมีการตกแต่งตัวรถเป็นสีสันต่างๆ นานาเป็นธีมต่างๆ ที่น่าสนใจ ระยะทางของรถ tram ที่จะวิ่งมีระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ทดลองนั่งก็สามารถขึ้นไปในสายของ Kennedy Town ไปถึงชากีวาน ก็ใช้เงินประมาณสัก 4 บาทถึง 10 บาท บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็นั่งรถรางชมเมืองไปได้ ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ แต่สำหรับเรามีเวลาน้อยก็มุ่งตรงไปที่ Victoria Peak เลย แต่เราก็แวะถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกสักหน่อยครับ เดินไปอีกนิดเดียวครับ ก็จะถึง The Peak Tram Lower Terminus ซึ่งเป็นสถานีต้นทางที่เราจะขึ้นตัว Peak Tram เนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อชม Victoria Peak ด้านบนนะครับ ก็ต้องดูกันว่าเป็นช่วงเวลาไหน ถ้าเป็นช่วงตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะมีคนเข้าคิวหนาแน่น อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ดูห้วงเวลาให้ดีเพื่อจะได้ไม่ต้องรอคิวนาน ซึ่งถ้าเป็นช่วงวันหยุดอย่างนี้คนจะแน่นมากนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราไปถึงเนี่ยคือเป็นช่วงเวลาของวันปกติที่เราลาไปก็เลยทำให้ผู้คนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็สะดวกต่อการขึ้น พอซื้อตั๋วเรียบร้อย เราก็เดินไปเพื่อที่จะไปขึ้นตัว Peak Tram ซึ่งจะเดินทางขึ้นสู่ตัวยอดเขานะครับ ระหว่างทางก็จะมีตัวแกลเลอรี่ที่เห็นตัวอย่างของรถราง มีรถรางเก่าๆมาให้เราได้ดู แล้วก็มีรูปภาพเก่าๆที่ชี้ให้เห็นประวัติความเป็นมาของการก่อสร้างรถรางที่จะขึ้นยอดเขาตัว Victoria Peak ตรงนี้นะครับ สำหรับรถรางที่เราขึ้นตอนนี้นะครับ ก็เป็นรถรางเป็นรุ่นที่ 6 แล้วที่มีการพัฒนาขึ้นมา ตัวรถรางก็จะมีความทันสมัย นั่งสบายแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความคลาสสิกความเป็นวินเทจอยู่ ด้านบนมีการเจาะซันรูฟนะครับ แล้วก็ระหว่างทางที่ขึ้นเนี่ยถ้าจะให้สวยก็บอกเคล็ดลับนิดนึงก็คือพยายามนั่งทางด้านขวา เพราะว่าจะได้มีโอกาสเห็นวิวเกาะฮ่องกงแล้วก็ฝั่งเกาลูนรวมถึงอ่าววิกตอเรีย ระหว่างที่เราเดินทางขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเราก็ขึ้นมาถึงตัวด้านบนของยอดเขา Victoria Peak ด้านบนนี้ก็จะมีตัวห้างสรรพสินค้า มีแกลเลอรี่ มีร้านอาหารต่างๆ ที่คอยให้บริการด้านบนนะครับ แต่จุดที่ขาดไม่ได้ก็คือบริเวณ Sky Terrace 428 ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะมีตัวพิพิธภัณฑ์ต่างๆ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง แล้วก็เป็นขายของที่ระลึกนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือการเข้าไปชมวิวที่บริเวณ terrace ด้านนอก ซึ่งจะเห็นบรรยากาศของวิวอ่าววิกตอเรีย ได้เห็นทางฝั่งเกาลูนแล้วก็ฝั่งฮ่องกงอย่างชัดเจนที่สุดครับ สำหรับ Victoria Peak หรือชื่อดั้งเดิมเรียกว่าภูเขาออสติน ก็เป็นที่ตั้งของบ้านพักตากอากาศของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในยุคที่มีการปกครองโดยอังกฤษนะครับเกาะฮ่องกงก็เป็นอาณานิคม สมัยนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างบ้านของคนต่างชาติต่างๆ บนยอดเขานี้เพราะว่ามีอากาศดี เวลาเดินทางขึ้นมาแต่ก่อนเนี่ยก็ใช้ตัวเกี้ยวที่ใช้คนหามนะครับจ้างหามขึ้นมาจนกระทั่งต่อมามีการสร้างตัวกระเช้าไฟฟ้า แล้วก็มีการพัฒนาเป็นตัว Peak Tram จนในปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ข้างบนนี้พวกบ้านเก่าๆต่างๆเนี่ยก็จะมีการพัฒนาแล้วก็สร้างเพิ่มเติมกลายเป็นบ้านพักของพวกนักธุรกิจหรือดาราที่ค่อนข้างมีเงินหรือมหาเศรษฐีที่จะอยู่บน Victoria Peak ตรงนี้ได้นะครับ ชมบรรยากาศบน Victoria Peak เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เวลาที่จะเดินทางลงเพื่อจะข้ามฝั่งด้วยเรือข้ามฟากอ่าววิกตอเรียเข้าไปยังเกาะเกาลูน ลงจาก Victoria Peak มาเราก็เลือกที่จะนั่งแท็กซี่ไปที่ท่าเรือเซ็นทรัลเพื่อที่จะนั่งเรือข้ามฟากกลับไปที่ฝั่งเกาลูน ซึ่งใช้เวลาไม่นานครับสะดวกสบายดี มาถึงท่าเรือเซ็นทรัลฝั่งฮ่องกงก็ซื้อตั๋วโดยบัตร Octopus นะครับสำหรับนั่งเรือข้ามฟาก ซึ่งเรือข้ามฟากข้ามอ่าววิกตอเรีย กลับไปทางฝั่งเกาลูนตรงนี้ก็จะเป็นเรือแบบคลาสสิกเป็นเรือ2ชั้นนะครับก็จะมีบรรยากาศที่เราควรจะสัมผัส เราก็ได้ชมบรรยากาศของอ่าววิกตอเรีย ในระหว่างการเดินทางซึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาที เป็นสิ่งอะไรที่น่าจะต้องสัมผัสดูสักครั้งนะครับ ค่าเรือก็ตกอยู่ประมาณแค่ 2.2 เหรียญสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็ 1.5 เหรียญสำหรับเด็กแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นราคาหลักสิบแต่ว่าวิวนี่หลักล้านทีเดียวครับ เรือจะมาเทียบท่าที่ฝั่งเกาลูนตรงบริเวณ Harbour City ก็จะเป็นที่ตั้งของตัว Clock Tower ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งทางด้านฝั่งเกาลูนนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ one day trip ที่เราเดินทางจากฝั่งเกาลูนข้ามไปทางฝั่งฮ่องกง แล้วก็ได้นั่งรถรางชมวิว ชม Victoria Peak ได้มีโอกาสนั่งเรือข้ามฟาก ซึ่งเป็นตำนานเกาะฮ่องกงกลับมาทางฝั่งเกาลูน ก็หมดไป1วันเต็มๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวเกาะฮ่องกงแล้วก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากการเดินช้อปปิ้งไปเป็นการชมบรรยากาศตรงจุดไฮไลท์ต่างๆ ซึ่งยังมีอีกหลายๆ จุดที่น่าสนใจและก็น่าไปชมนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวทริปหน้าถ้ามีโอกาสดีๆก็คงจะได้มาบอกเล่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆให้ได้รับรู้กันเป็นข้อมูลกันต่อไปนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับ